สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ Zaap Inter by ครูหยกอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะสำหรับในวันนี้ค่ะ เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวกับคำศัพท์คำว่า Macaron ค่ะ Macaron นะคะเป็นขนมหวานนะคะ สัญชาติฝรั่งเศสนะคะ ที่ได้รับความนิยมในเมืองไทยของเรานะคะ มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะ โดยมีส่วนประกอบหลักก็คืออัลมอนด์ป่นนะคะ มี base ก็คือเมอแรงค่ะ เมอแรงก็คือเป็นการตีไข่ขาวนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลลงไป หลังจากนั้นก็นำขนมไปอบค่ะ ซึ่ง Macaron นะคะจะมีลักษณะเป็น ขนมชิ้นเล็กๆนะคะ สอง สองอันประกบกันนะคะ แล้วมีไส้อยู่ตรงกลางค่ะ มีสีสันสดใสนะคะ มีหลายรสชาติค่ะ แล้วจะมีความกรอบนอกนะคะ นุ่มใน ไส้ตรงกลางก็จะหนึบๆค่ะ เปลือกนะคะจะบางกรอบคล้ายกับเปลือกไข่นะคะ พอเรากัดลงไปนะคะ ก็จะกรอบแต่ข้างในนุ่มนะคะ คล้ายจะละลายในปากรสหวานนะคะ จะหวานมากหรือว่าหวานน้อยนะคะ ขึ้นอยู่กับไส้ที่เราเลือกค่ะ Macaron ที่ดีนะคะ เนื้อจะต้องฟูค่ะ และไม่มีโพรงอากาศอยู่ด้านในนะคะ Macaron นิยมทานคู่กับชาหรือว่ากาแฟค่ะ นิยมเสิร์ฟเวลาที่เราไปทาน afternoon tea หรือว่าการที่เราไปจิบน้ำชายามบ่ายนะคะ เราจะเจอ Macaron นะคะ เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ หรืออาจจะเสิร์ฟ Macaron เป็นปฏิฟูก็ได้ค่ะ Macaron นะคะก็จะมีหลายรสชาติ อย่างเช่น ช็อกโกแลตนะคะ วานิลา เลมอน กุหลาบ ราสเบอร์รี่ กล้วยหอมคาราเมล ลาเวนเดอร์ หรือว่าซากุระเป็นต้นนะคะ Macaron นะคะที่มีชื่อเสียงเลยต้นตำรับเลยก็จะมาจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ ที่กรุงปารีสนะคะก็จะมีหลายหลาย ที่ที่ขายนะคะ แต่ก็จะมีร้านที่ดังแล้วก็ใหญ่ที่สุดนะคะ จะอยู่ที่ถนนชองเซลิเซ่นะคะ เอ่อสนนราคาก็ค่อนข้างแพงค่ะ หนึ่งชิ้นก็ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ บาทไทยเรานะคะ ที่ราคาแพงนะคะอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นขนมที่ขั้นตอนการทำนะคะ ก็คือทำค่อนข้างยากค่ะ ทำเสร็จแล้วนะคะต้องรอประมาณ หนึ่ง วันหรือว่า สาม วันก่อนนะคะ เพื่อที่ให้ไส้อะค่ะซึมเข้าไปในตัวขนมนะคะ เวลาเรารับประทานก็จะจะอร่อยนะคะ ท่านใดสนใจก็สามารถไปหาทานกันได้นะคะ สำหรับในวันนี้นะคะ Zaap Inter by ครูหยกนะคะ ต้องขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คราวหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สารพันความรู้ อยู่บ้าน หยุดเชื้อเพื่อชาติ กับศิลปศาสตร์ วังนางเลิ้ง